นะครับยืนยันเดินหน้าจัดการเลือกตั้งเพราะว่าไม่มีเหตุใดที่สามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้และเชื่อว่าหากเลื่อนการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปัญหาทุกอย่างก็ยังไม่จบนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เปิดโอกาสให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เข้าหารือและพิจารณาข้อเสนอแนะของศาลรัฐธรรมนูญถึงการเลื่อนวันเลือกตั้งหลังศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นว่าสามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้ภายหลังการหารือร่วมกันนายสุภชัยสมเจริญประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยผลการหารือว่ารัฐบาลให้เดินหน้าจัดการเลือกตั้งต่อไปและไม่รู้สึกท้อใจเพราะกกต.ได้พยายามเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนแล้วซึ่งรัฐบาลได้ให้เหตุผลในการไม่เลื่อนการเลือกตั้งว่า แม้จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปแต่เหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆก็จะยังไม่ยุติ กกต.ก็พร้อมจัดการเลือกตั้งต่อไปแม้อาจจะเกิดความไม่เรียบร้อยจากการขัดขวางการลงคะแนนการปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งซึ่งกกต.ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งใช้ดุลพินิจในการประกาศยุติการลงคะแนน
การหารือทางเราก็บอกว่าการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคอย่างไร แต่ทางฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่า ถ้าเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะเพิ่มมากขึ้นและปัญหาการชุมนุมต่างๆก็จะ ไม่ยุตินะฮะ เมื่อ ข้อตกลงเรื่องการเลือกตั้งไม่เกิดแล้วก็กกต.ก็ต้อง ทำหน้าที่จัดการการเลือกตั้ง
ส่วนกรณีที่ผู้อำนวยการเขตทั้ง 50 เขตในกรุงเทพมหานคร ลาออกจากการเป็นผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งนั้นกกต.จะเร่งสรรหาและแต่งตั้งบุคคลมาทำหน้าที่แทนหากไม่มีผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งหรือมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไม่ครบก็ไม่สามารถเปิดหน่วยเลือกตั้งให้มีการลงคะแนนได้ด้านนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีระบุว่ากกต.ได้มาหารือเรื่องการเลือกตั้งและเสนอว่าการเลือกตั้งตามกำหนดอาจมีปัญหาหลายประการแต่รัฐบาลไม่เห็นว่าจะไม่ทำให้ปัญหาหมดไปและทำให้เกิดปัญหาต่อมาการประเมินสถานการณ์ยังแตกต่างกันอยู่ดังนั้นจึงต้องจัดการเลือกตั้งตามกำหนดซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนการทำงานของกกต.อย่างเต็มที่
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเองเนี่ยนะครับถ้าไปดูตัวอย่างที่เคยทำกันมาในอดีตเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหลายอย่างสามารถจะทำกันได้รวดเร็วขึ้น อีกส่วนหนึ่งนั้นที่รัฐบาลครับพยายามจะมองดูอยู่ก็คือ ปัญหาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งท่านยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถามว่าเลื่อนการเลือกตั้งออกไป แล้วปัญหานั้น หมดไปหรือเปล่า ก็จะเห็นได้ว่าปัญหานะครับจากการขัดขวางการเลือกตั้งหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันไม่ได้หมดไปเพราะว่าการเลื่อนการเลือกตั้ง ผู้ที่เป็นผู้สร้างปัญหาอยู่ขณะนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปแล้วนะเขาจะหยุดนะครับในการที่จะขัดขวางการเลือกตั้งมันตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนที่รัฐบาลเองก็ได้ประเมินดูว่า ถ้ายิ่งมีการขยับออกไปเนี่ยปัญหาต่างๆก็ไม่ยุติ
ระหว่างที่กกต.และรัฐบาลแถลงข่าวร่วมกันนะครับมีประชาชนถือป้ายข้อความเห็นหัวเราบ้างเพื่อเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองในการเดินหน้าเลือกตั้ง ความวุ่นวาย